ผู้เชี่ยวชาญของราชวงศ์และแฟนของเมแกน มาร์เคิล ลิสโจนถอดรหัสพฤติกรรมของดัชเชสแห่งซัสเซกทางไปรษณีย์ทุกวันตั้งแต่เธอแต่งงานกับแฮร์รี่ในปี 2010 อดีตนักแสดงสาวได้กระทำความผิดครั้งแรกที่ฉาวโฉ่และน่าอับอายอย่างชัดเจน เมแกน มาร์เคิลกลายเป็นสมาชิกราชวงศ์อย่างเป็นทางการเมื่อเธอแต่งงานกับเจ้าชายแฮร์รี่ในปี 2561 ด้วยการแต่งงานกับดยุคแห่งซัสเซก นักแสดงหญิงรู้ดีว่าเธอกำลังจะแต่งงานเข้ารับตำแหน่งด้วยของราชวงศ์ก็มีไม่น้อยจำเป็นต้องสนับสนุนกษัตริย์ในงานของพระองค์เป็นตัวแทนของสหราชอาณาจักรและส่งเสริมผลประโยชน์ของประเทศในต่างประเทศ ถ้าน้ำไหลลงมาใต้สะพานตั้งแต่เธอรับบทบาทและเมแกน มาร์เคิลก็เตะจอมปลวกจริงๆและยังคงทำเช่นนั้นต่อไปโดยได้รับการสนับสนุนจากสามีของเธอ แต่มีช่วงหนึ่งที่เธอยอมปฏิบัติตามหน้าที่ตามตำแหน่งของเธอโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระองค์ทรงเสด็จเยือนประชากรที่มีฐานะยากจนอย่างเป็นทางการ การมาเยือนครั้งนี้ทำให้ลิซโจนผิดหวังอย่างมาก อดีตแฟนของนักแสดงชุดนี้เธอแบ่งปันความทรงจำที่ไม่ดีของเธอในคอลัมน์ที่เขียนสำหรับจดหมายรายวัน การมาเยือนสุดประหลาดที่เมแกน มาร์เคิลเขียนนวลีเกี่ยวกับการพัฒนาตนเองบนกล้วย ในคอลัมน์นี้ผู้เชื่ออธิบายว่าเธอหยุดมั่นใจเมื่อเมแกนไปเยี่ยมผู้ขายบริการทางเพศในบริสตอลในปี 2019 เธอเรียกการมาครั้งนี้ว่ากล้วยเพราะทัศนคติของเมแกนในระหว่างวันนี้ กล่าวกันว่าดัชเชสแห่งซัสเซกเขียนบทสวดมนต์เชิงบวก เช่น คุณเป็นที่รัก คุณเป็นคนพิเศษ หรือวลีช่วยเหลือตนเองอื่นๆบนผลไม้สีเหลือง ฉันคงจะชื่นชมเมแกนมากกว่านี้ถ้าเธอเปิดประตูที่พักพิงของเธอ ลิซโจนส์กล่าว ที่นั่น มันคงจะแสดงให้เห็นว่าผู้หญิงได้รับความรัก และพวกเธอเป็นคนพิเศษ เธอคร่ำครวญน่าเสียดายที่กล้วยเป็นสิ่งแรก แต่ไม่ใช่สิ่งสุดท้ายที่ทำให้เกิดความผิดหวังที่เกิดจากคู่บ่าวสาว ข้อผิดพลาดอันน่าสังเกตของคู่รักซัสเซก ต่อมาแฮร์รี่และเมแกนทำผิดพลาดหลายประการ ดังที่ทุกคนรู้เมื่อเร็วๆนี้ซัสเซกเดินทางไปไนจีเรียเพื่อโปรโมทเกมอินวิกตุสพฤติกรรมของพวกเขาถือว่าไม่เหมาะสมโดยพระเจ้าชาลที่ 3 ซึ่งตั้งแต่นั้นมาได้พิจารณาวิธีแก้ปัญหาที่จะถอดพวกเขาออกจากตำแหน่ง ในฐานะผู้กระตือรือร้นลิสโจนยังได้สังเกตการเคลื่อนไหวนี้อย่างใกล้ชิด เธอสังเกตเห็นว่าการแต่งกายของเมแกนซึ่งประกอบด้วยนาฬิกาคาเทียและเสื้อครอปต่ำมากไม่มีหลังและเกือบจะไม่มีหน้านั้นไม่เหมาะสมหยาบเธอเองก็ตัดสิน วันนี้ผู้เชี่ยวชาญไม่รู้จะหันไปทางไหนอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าเมแกนยังคงทำให้เธอผิดหวังทุกวัน 6 ปีที่ผ่านมาเป็นเหมือนรถไฟเหาะความผิดหวังริบหรี่แห่งความหวัง เธอกล่าวแม้ว่าจะไม่สูญเสียความหวังก็ตามคำแนะนำของเขา ว่าแฮร์รี่และเมแกนกลับคืนสู่ราชวงศ์แล้วของขวัญวันเกิดที่ดีที่สุด กษัตริย์ชาลส์สามารถมอบให้กับลูกชายคนเล็กและลูกสะใภ้ของพระองค์ได้เธอกล่าว